เชื่อเหลือเกินว่าใครก็ตามที่เป็นสาวกเกมต่อสู้เอาชีวิตรอด หรือ Battle Royale ไม่ว่าจะเป็น พับ จี หรือ Fortnite ก็ต้องเคยได้ยินชื่อเสียงของเกม Apex Legends กันมาบ้าง เนื่องด้วยกระแสดังพลุแตกในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งถือได้ว่าเป็นเกมที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเกม Battle Royale กันเลยทีเดียว ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับที่มาของเกม Apex Legends ก่อนที่มันจะโด่งดัง ว่ามีความเป็นมาและพัฒนากันมาแบบไหน ซึ่งเราก็ต้องขอบอกเลยว่ามันไม่ได้ราบรื่นเสียเลย และถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ถ้าใครอยากเพิ่มโฟกัส สมาธิ และพลังงาน เราก็ขอแนะนำ G Fuel เครื่องดื่มที่ช่วยคุณเพิ่มประสิทธิภาพ ในการเล่นเกมให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับ แถมยังอร่อยและมีหลายรสชาติให้เลือกเลยนะครับ นอกจากการเล่นเกมแล้ว ยังสามารถช่วย boost สมาธิได้ ตอนเวลาเรียน ทำงานหรือออกกำลังกายก็ได้ด้วยนะ เรามีขายแล้วทั้งแบบผงผสมน้ำซอง และแบบกระปุก รวมทั้งแบบ Energy Crystal ส่วนใครที่อยากลองหมากฝรั่งเกมเมอร์จาก Respawn by ไฟว์ ของ Razer นั้น เราก็มีเช่นกันครับ ตอนนี้เราสต็อกสินค้าเพิ่มแล้ว ถ้าใครสนใจก็แวะเข้าไปดูกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือใครที่ซื้อไม่ทันและอยากรู้ว่าสินค้าเราเพิ่มสต็อกเข้ามาตอนไหน ก็สามารถไปกดไลค์ Facebook Fanpage ของทาง จี เอ็น Shop กันได้เลยนะครับ ในอนาคตจะมีการจัดโปรโมชั่นด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับผู้พัฒนาเกมนี้กันก่อนเลยดีกว่า โดย Apex Legends เป็นเกมประเภท Battle Royale ที่รับการพัฒนาโดย Respawn Entertainment ซึ่งก็เป็นผู้พัฒนาเกมชื่อดังอย่าง Titanfall และก็ Titanfall สอง ตัวเกมนี้ถูกผู้พัฒนาเริ่มโปรเจกต์ก่อนที่จะเริ่มลงมือพัฒนาภาคต่อของเกมขี่หุ่นฟอร์มยักษ์อย่าง Titanfall สอง ซึ่งตัวเกมได้รับการพัฒนาในช่วงปี สองพันสิบหก โดยดึงทีมผู้พัฒนาของเกม Titanfall มาทั้งหมด เพื่อพัฒนาโปรเจกต์เกม Apex Legends อย่างไรก็ดี ตัวเกมได้รับการพัฒนาในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งใช้ผู้พัฒนาเกมมากกว่า Titanfall สอง ที่มีผู้ร่วมพัฒนา แปดสิบห้า ชีวิตด้วยกัน แต่เกม Apex Legends ใช้ผู้ร่วมพัฒนามากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ชีวิตด้วยกัน ซึ่งนั่นก็ทำให้ Drew McCoy ผู้อำนวยการผลิตของ Respawn Entertainment ถึงกับบอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ใช้คนในบริษัทมากที่สุด เท่าที่บริษัทเคยทำมาเลยล่ะครับ แต่ก่อนที่จะมาทำโปรเจกต์นี้ได้ ทางทีมงานผู้พัฒนาเองก็ยังคิดว่าพวกเขานั้นยังอยากทำเกมที่อยู่ในจักรวาลของ Titanfall ต่อไป ดังนั้นพวกเขาจึงแบ่งทีมออกเป็นหลายทีมย่อยด้วยกัน เพื่อสร้างต้นแบบเกมแอคชั่นในจักรวาล Titanfall แต่แล้วมันก็มีหนึ่งในต้นแบบที่เกิดความโดดเด่นขึ้นมา อันเนื่องมาจากการได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระแสเกม Battle Royale ชื่อดังอย่าง พับ จี ซึ่งตัวเกมได้รับการปรับใช้รูปแบบการเล่นจากเกมรุ่นพี่อย่าง Titanfall มาประสานกับรูปแบบการเล่นเกมแบบ Battle Royale ซึ่งนั่นก็ทำให้ทางสตูดิโอของ Respawn Entertainment มีความเห็นกันว่าต้นแบบตัวนี้เนี่ยแหละ ถ้าเป็นเกมเต็มมันต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ในตอนแรกนั้นทางผู้พัฒนาก็อยากให้มีการใส่หุ่นไททันเข้ามาในเกมนี้ด้วย แต่เนื่องด้วยจากผู้ออกแบบตัวเกมมีความเห็นตรงกันว่า ถ้าหากมีหุ่นไททันมานั้น มันจะทำให้เกม Battle Royale ตัวนี้ไม่มีความสมดุล ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะไม่เอาหุ่นไททันเข้ามา แต่เลือกที่จะดีไซน์ตัวละครให้มีความสามารถพิเศษต่างๆ ที่เข้ากับจักรวาลของ Titanfall อีกทั้งพวกเขายังมองว่ารูปแบบการเล่นที่ลื่นไหลของ Titanfall ถ้านำมาปรับใช้กับเกมนี้แล้ว มันย่อมสร้างความสนุกตื่นเต้นให้กับผู้เล่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับทีมพัฒนานี้การที่จะสร้างเกม Battle Royale แบบให้เล่นฟรีได้นั้น ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับพวกเขา แต่เนื่องจากทางทีมงานมีทัศนคติที่ว่าการจะเล่นเกมนั้นคนเล่นจะต้องได้รับความสนุก และนั่นก็ทำให้ทางทีมงานผู้พัฒนาออกแบบตัวเกมให้มีการเล่นเป็นทีม มากกว่าการเล่นแบบโซโล่เดี่ยว นอกจากนี้แล้วทางทีมงานยังมีความเห็นที่ตรงกันว่า ขนาดของทีมและขนาดของแผนที่นั้น จะต้องถูกออกแบบมาให้มีความสมดุล เพื่อความสนุกของผู้เล่นที่มากที่สุด ในช่วงที่เกมกำลังพัฒนานั้น ทางผู้พัฒนาก็ได้ทำการทดสอบเล่นเกมนี้เป็นจำนวนที่นับครั้งไม่ถ้วน เพื่อให้มั่นใจว่าองค์ประกอบในตัวเกมแต่ละอย่างนั้น สามารถเข้ากับจักรวาลของ Titanfall ได้อย่างลงตัว รวมไปถึงมีความสมดุลอีกด้วย ซึ่งทีมผู้พัฒนาก็ได้ใช้เวลามากกว่า สิบถึงยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน เพื่อทำการทดสอบตัวเกม แม้แต่ทางผู้อำนวยการผลิตก็ยังคิดว่าขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เพื่อให้การปรับปรุงตัวเกมสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยหลังจากการพัฒนาเกมมามากกว่า สาม ปีด้วยกัน ในที่สุดตัวเกมก็ได้มีการปล่อยให้เล่นในแพลตฟอร์มของ พี ซี กับ Xbox และ PlayStation ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตัวเกมนั้นถูกออกแบบให้สามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกันได้ นั่นจึงทำให้เราสามารถพบเจอผู้เล่นที่มาจากแพลตฟอร์มคอนโซลได้ ถึงแม้เวลาเราจะเล่นในแพลตฟอร์ม พี ซี ก็ตาม ซึ่งหลังจากเปิดตัวแล้วนั้น ก็ทำให้ผู้เล่นเกิดความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นเกม Battle Royale รูปแบบใหม่ที่ใช้ความรวดเร็วเข้าต่อสู้กับศัตรู ซึ่งนี่เองทำให้ผู้เล่นเกิดความสนุก จนทำให้มียอดผู้เล่นในสัปดาห์แรก สูงถึง ยี่สิบห้า ล้านคน และความนิยมก็พุ่งสูงชนิดที่ว่าในเดือนแรกที่เกมปล่อยออกมานั้น ก็ทำให้มียอดผู้เล่นสูงถึง ห้าสิบ ล้านคนเลยทีเดียว และหลังจากนั้นอีก หก เดือนด้วยกัน ตัวเกมก็ทำยอดผู้เล่นที่เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ ล้านคน เนื่องจากความแปลกใหม่ของตัวเกม ที่ให้ตัวละครที่ผู้เล่นเลือกนั้น สามารถใช้ skill ประจำตัวได้ อีกทั้งระบบการเล่นของเกมยังมีความลื่นไหลตามรูปแบบของ Titanfall รวมไปถึงระบบ ping สัญญาณที่ให้ผู้เล่น สื่อสารกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยนั้นก็คือ Apex Legends เปิดให้เล่นฟรีนั่นเองทางด้านประเทศจีนก็ได้บริษัทเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Tencent ที่ทำข้อตกลงกับทาง EA ในการนำเข้าตัวเกม Apex Legends สู่ประเทศจีน และแล้วในปี สองพันยี่สิบ ทาง EA และ Respawn Entertainment ก็ได้ประกาศว่าตัวเกม Apex Legends จะมีการลงให้กับแพลตฟอร์มชื่อดังอย่าง Steam เพื่อให้ผู้เล่น พี ซี ที่ไม่มี Origin สามารถโหลดตัวเกมมาเล่นได้ และในปีเดียวกันนั้น ทาง EA ก็ได้ทำการลงตัวเกมให้กับเครื่องเล่นเกมพกพาอย่าง Nintendo Switch อีกด้วย แต่อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าการปรับปรุงตัวเกมนั้น จะทำให้การ port ลงเครื่อง Nintendo ล่าช้าลงไปจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเกมก็ได้รับการ port ลง Nintendo อย่างสมบูรณ์ ซึ่งในการ port ลงเครื่อง Nintendo ในครั้งนี้ ตัวเกม Apex Legends ก็ได้ทางทีมงาน Panic Button มาช่วยเหลือในการ port ตัวเกม ซึ่งทีมงานดังกล่าวมีชื่อเสียงจากการ port เกมชื่อดังมามากมาย อาทิเช่น Doom และก็ Rocket League อย่างไรก็ดีสำหรับผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือนั้น ก็มีโอกาสที่จะได้สัมผัสประสบการณ์เกมนี้เช่นกัน เพราะล่าสุดทาง EA ก็ได้มีการประกาศข่าวดีว่า ผู้ใช้มือถือจะได้เล่นเกมตัว Apex Legends ทั้งใน iOS และก็ Android ซึ่งในการ port ครั้งนี้เป็นการร่วมมือกันกับทางบริษัทจีน โดยมีการคาดการณ์ว่าตัวเกมจะ port สำเร็จในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เกม Apex Legends เป็นเกม Battle Royale ออนไลน์ที่ให้ผู้เล่นเลือกตัวละครและสามารถรวมทีมได้ถึง สาม คนด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังสามารถเล่นเดี่ยวหรือดูโอกับเพื่อนได้เช่นเดียวกัน โดยตัวเกมเปิดให้เล่นแบบฟรีโดยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเกม แต่ผู้เล่นสามารถซื้อสินค้าและก็ Battle Pass ภายในเกมได้ ในแต่ละแมตช์นั้น ผู้เล่นจะถูกส่งลงไปในแผนที่พร้อมกับปาร์ตี้อื่นๆ รวมทั้งหมด ยี่สิบ ทีมด้วยกัน ซึ่งผู้เล่นสามารถเลือกเล่นตัวละครได้จาก สิบหก ตัวละครที่มีให้เลือก ซึ่งแต่ละตัวละครนั้นก็มีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันออกไป หลังจากนั้นผู้เล่นจะถูกนำขึ้นเครื่องบิน และผู้เล่นก็ต้องเลือกดิ่งลงพื้น เพื่อไปทำการฟาร์มของ และก็ต่อสู้กับศัตรูภายในเกม หนึ่งสิ่งที่ผู้เล่น Apex Legends ต่างยกย่องกันเลยนั้น ก็คือการที่ตัวเกมสามารถทำระบบ ping ออกมาได้อย่างดีทำให้เราสามารถ ping ไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อชี้จุดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ เกราะ หรือแม้กระทั่งศัตรูก็ตาม ซึ่งระบบนี้ช่วยแก้ปัญหาการสื่อสารที่ผิดพลาดได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้แล้วตัวเกม Apex Legends ยังมีความพิเศษที่ทำให้เกมอื่นๆต้องทำตามอีกด้วย นั่นคือระบบจุดเกิดใหม่หรือว่า Respawn นั่นเอง เพราะว่าจุดนี้ทำให้ Fortnite ถึงกับต้องเลียนแบบเลยล่ะครับ รวมถึงความนิยมของเกม Apex Legends มันมาถึงขนาดที่ว่าทาง Fortnite เคยถึงกับซื้อโฆษณา Google บนคำว่า Apex Legends และให้เจอเว็บไซต์ของ Fortnite ก่อนอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งตัวฉกาจเลยล่ะครับในช่วงเวลานั้น โดยหลังจากการเปิดตัวของ Apex Legends ก็ทำให้กระแสความนิยมพุ่งทะยานขึ้นอย่างหยุดไม่อยู่ และด้วยตัวเกมที่สามารถออกแบบได้เป็นอย่างดี ระบบต่างๆมีความสมดุล และตัวละครที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอย่างชัดเจน นั่นก็ทำให้ Apex Legends ได้รับความเห็นและคำวิจารณ์ในแง่บวกจากหลายๆสำนักรีวิว ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี เอ็น ที่ให้คะแนนเกมนี้อยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ ทางด้านของ GameStop ก็ให้คะแนนสูงไม่แพ้กันที่ เก้า เต็ม สิบ และทาง Game Radar Plus ก็ให้คะแนนอยู่ที่ ห้า เต็ม ห้าโดยหลายๆสำนักมีความเห็นตรงกันว่าเกม Apex Legends เป็นเกมที่เข้ามากอบกู้สถานการณ์ของเกม Battle Royale ที่กำลังเสื่อมความนิยมให้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง นอกจากนี้แล้วนักวิจารณ์ก็ยังออกมาบอกอีกว่า ระบบปืนและการเคลื่อนไหวภายในเกมนี้ เป็นประสบการณ์เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่เกม Battle Royale เคยมีมาอีกด้วย นอกจากนี้แล้วในเรื่องของระบบปิงก็ได้รับการยกย่องจากหลายสำนัก ว่าระบบนี้เนี่ยมันคือนวัตกรรมใหม่ของเกม Battle Royale และก็ทำให้เกมนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเกมที่เล่นได้อย่างสนุก โดยไม่ต้องใช้คำพูดในการสื่อสาร และด้วยความนิยมและคำวิจารณ์ที่ออกมาดีอย่างล้นหลามแบบนี้ ก็ทำให้ทาง Apex Legends ได้รับรางวัลมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Best Multiplayer จากงาน Golden Joystick Award และ The Game Award ในปี สองพันสิบเก้า รางวัลเกมออนไลน์ที่ดีที่สุด จากงาน Annual Disc Award และล่าสุดในปีที่แล้ว ตัวเกมก็รับการโหวตรางวัล Best Game You Suck At หรือเกมที่เล่นยังไงก็ไม่รู้สึกว่าเก่งใน Steam อีกด้วย Apex Legends เป็นเกมออนไลน์ Battle Royale ที่เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากจากผู้เล่นทั่วโลก ด้วยระบบต่างๆ ที่ทำให้การเล่นนั้นลื่นไหล แปลกใหม่ และไม่เหมือนใครในเกมประเภทเดียวกัน ซึ่งตัวเกมนี้ก็ดำเนินมาถึงซีซั่นที่ แปด แล้ว อีกทั้งยังมีอีเวนต์มากมายให้ผู้เล่นได้ร่วมกิจกรรม และจากกระแสที่กำลังมาแรง ก็ทำให้มีการแข่งขัน Esports เกิดขึ้นมากมาย โดยผู้จัดการแข่งขันจากหลายสำนัก จนทำให้ตัวเกมกลายเป็น Battle Royale ที่มีเงินรางวัลสูง เทียบเท่ากับการแข่งขันเกมรุ่นพี่อย่าง พี ยู บี จี และ Fortnite เลยทีเดียว ต่อจากนี้ไปเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า Apex Legends จะใส่ลูกเล่นอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง หรือไม่แน่ทางผู้พัฒนาอาจจะใส่หุ่นไททันอันเป็นเอกลักษณ์ของจักรวาล Titanfall หรือเปล่า เราก็ต้องมาตั้งหน้าตั้งตารอกันต่อไปครับ จากเกมที่กำลังเดินในแนวทางของมัน แต่กลับต้องมาถูกเปลี่ยนแปลงให้ตามกระแสโดยผู้พัฒนานั้น มันก็อาจจะฟังดูแล้วรู้สึกแย่นิดหน่อย แต่อย่างไรก็ดี เกมนี้ก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดจากการตามกระแส และการมีระบบที่แปลกใหม่ เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร จนถูกขนานนามว่า Best Battle Royale Game กันเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือประวัติของเกม Apex Legends เป็นอย่างไรกันบ้างครับ อยากให้เราลองทำประวัติเกมไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทาง Bangkok Esports อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ก่อนใครนะครับ